อันนี้เหมือนแบบการ์ดวันคริสต์มาสนะคะ นี่ มีแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ สวยงามมากเลย แกะสวยงามมาก นี่ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ การ์ด นี่นะคะ อันนี้ที่วางนะคะ ที่เอามาลอง นี่ แล้วก็นี่จะเป็นแบบนี้ นี่ มีแบบนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งด้วยนะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ นี่ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง หมุนแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ นี่ แล้วก็หมุนได้ด้วย ติ้งหนิงติ้งหนิงแบบนี้นะคะ นี่ น่ารักมาก นี่ สวยงามมากเลยค่ะ การ์ดเอาไว้วันคริสต์มาสก็ได้นะคะ นี่ น่ารักมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามทุกคลิปด้วยนะคะ